สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky ในเกม Samkok NewForce กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันที่ แปด แล้วนะครับ ซึ่งวันที่ แปด นี้จะมีการตีข้ามเซิร์ฟนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าสำหรับวันนี้เนี่ยการตีข้ามเซิร์ฟจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูค่าพลังกันนิดนึงนะครับว่าค่าพลังเนี่ยเราเพิ่มมาจาก สิบสี่ ล้านนะครับเป็น สิบเจ็ด ล้านนะเพิ่มมาอีก สาม ล้านด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะก็สำหรับในส่วนของสนามประลองนะฮะก็ผมไม่แน่ใจเนาะว่าเขาคิดยังไงนะครับแล้วก็จริงๆมันมีเส้นทางสู่แชมป์เนี่ยแต่ผมอะไม่เห็นเซิร์ฟเวอร์ สี่สิบแปด เลยเนาะในในชาร์ตนี้นะจริงๆแล้วมันควรจะมีเซิร์ฟเวอร์ สี่สิบแปด ในชาร์ตนี้นะแผนผังนี้แต่ว่ามันไม่มีนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับไม่รู้ว่าในส่วนของเซิร์ฟ สี่สิบแปด เนี่ยณตอนนี้เนี่ยอยู่เข้าร่วมไปในในโหมดนี้หรือเปล่านะครับแต่แน่นอนนะครับเราต้องเจอในส่วนของเซิร์ฟ สี่สิบห้า เนี่ยถึงเซิร์ฟ สี่สิบเจ็ด แน่นอนนะครับ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด แน่นอนนะครับแต่ว่านี่ครับไม่มีเซิร์ฟ สี่สิบแปด เนาะมีถึงแค่เซิร์ฟ สี่สิบห้า ถึงเซิร์ฟ สี่สิบเจ็ด แค่สามเซิร์ฟเท่านั้นนะผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าโหมดนี้เป็นยังไงเนี่ยก็ต้องดูในวันจันทร์อีกทีนึงนะครับสำหรับในส่วนตรงนี้นะครับในส่วนของข้ามเซิร์ฟนะตอนแรกนะครับสำหรับข้ามเซิร์ฟเนาะเนี่ยผมคิดว่าอาจเราเป็นเลือกการตีเองเนาะตีตีตีไปจนสามารถที่จะไปดูว่าทีมไหนเราชนะได้เราก็ตีตีไปนะเหมือนกับเอ่อเกมทั่วไปนะผมไม่แน่ใจว่าโหมดนี้มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะแต่ว่าในเกมเอ่อ Samkok NewForce นะครับมันเหมือนกับว่าเอ่อระบบนี้นะครับจะนะครับสุ่มเนาะแล้วก็เล่นกันเองเนาะสุ่มเอ่อตามสายต่างๆแล้วเล่นกันเองนะครับมันจะมีกลุ่มในส่วนของอะไรวุ้ยก๊กนะจกก๊กกอก๊กนะครับแล้วก็เจ้าขุนศึกนะครับมันก็รวมๆกันตรงนี้นะครับเขาบอกว่าในส่วนของโหมดนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ คำอธิบายนะครับกิจการการสมัครนี่นะครับก็คือเป็นการชิงแชมป์และทรงการเป็นโหมดข้ามเซิร์ฟนะครับกุนซือจากหลายเซิร์ฟในเขตลบการต่อสู้ใน arena เดียวกันโหมดจะเปิดทุกวันจันทร์พุธและศุกร์นะฮะหลังจากเปิดเซิร์ฟวันที่ แปด เป็นต้นไปนะครับ โดยจะจัดสรรกุนซือนะครับไปยังค่ายอุ้ยจกหงอขุนศึกตามค่ายสังกัดของตนนะครับ ขุนศึกที่มีค่าพลังติด หก อันดับแรกของกุนซือในแต่ละค่ายจะทำการสมัครเข้าร่วมศึกคัดเลือก นะแล้วแยกศึกกันนะคือผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันแยกแบบไหนนะครับระบบมันจะ ทำการ เลือกนะเลือกให้เราเองนะครับสำหรับในส่วนของขุนพลที่มีค่าพลังมากที่สุดของเรานะครับเข้าไปเนาะนะครับแล้วก็ ขุนโซขุนพลของค่ายเทพมารและค่ายมหาเทพค่ายจะไม่นับรวมสถิตินั่นหมายความว่าณตอนนี้นะยังไม่มีเนาะเทพมารนะเทพมหาค่ายเรายังไม่มีนะครับก็ข้ามไปได้เนาะนะครับสองนะตั้งแต่ชิงแชมป์ราชองค์การครั้งที่สองในเซิร์ฟนี้เป็นต้นไปเมื่อเปิดชิงแชมป์ราชองค์การแต่ละครั้งนะจะทำการจัดสรรค่ายตามขุนพล ค่าพลังที่ติดหกอันดับแรกในการสมัครครั้งก่อนของกุนซือนะครับจริงๆแล้วนะสำหรับในส่วนของ ไอ ดี Arthur Vigor นะก็เป็นอันดับหนึ่งอยู่หลายก๊กเหมือนกันเนาะนะครับนะผมคิดว่ามันควรจะติดนะแต่ว่าในตอนนี้ไม่ติดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณกัจจีคุณคุณโรนินอะไรพวกนี้นะที่เป็น top เซิร์ฟในส่วนของเซิร์ฟสี่สิบแปดนะไม่ติดเนาะผมคิดว่าอาทิตย์นี้นะ ครั้งนี้ไม่ใช่ทีนี้ครั้งนี้อาจจะแค่ สี่สิบห้าถึงสี่สิบ สี่สิบเจ็ดเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยนะวันวันอาทิตย์หน้าคือวันจันทร์นี่นะครับจะเป็นยังไงนะครับจะรวมในส่วนของเซิร์ฟสี่สิบแปดไปด้วยหรือไม่นะผมไม่แน่ใจนะครับแล้วการปรับขบวนนะเมื่อยังไม่ถึงการแข่งขันกุนซือสามารถปรับขบวนทัพเข้าร่วมโหมดได้ตลอดเวลานะครับหากไม่เคยทำการปรับจะดึงขบวนภารกิจหลักมาเป็นค่าเริ่มต้นนะค่าเริ่มต้นศึกคัดเลือกจะปรับได้เพียงตำแหน่งขุนพลตามขบวนที่ออกรบเท่านั้นนะไม่สามารถแก้ไขขุนพลลงทัพและขุนพลช่วยรบได้นะและสามเมื่อเริ่มหลังจากเริ่มศึกตัดสินนะกุนซือที่เข้าร่วมจะ สามารถปรับขบวนทัพออกสนามได้ในช่วงทายผลได้นะครับปรับขบวนทัพหลังเปิดเปิดการต่อสู้จะเกิดผลในรอบต่อไปเท่านั้นนะเหมือนกับว่าเวลาที่ก่อนที่เราจะทายผลเนี่ยเราก็มาสามารถจัดทีมได้นะครับแต่หลังจากทายผลเนี่ยเราไม่สามารถจัดได้นะอ่าแล้วครับก็รางวัลนะอ่ารางวัลแล้วก็กิจการการแข่งขันก็แน่นอนก็เหมือนกับตีใครชนะก็ตีกันไปเนาะนะฮะตรงนี้นะครับอ่านะครับ แล้วก็นะ ของรางวัลนะของรางวัลก็จะนี่ครับพรีวิวของรางวัลนะมันนี่คือหินอันนี้นะเงินประกายนะครับตรงนี้นะเพิ่มเลเวลหินจิตนะครับหินจิตตรงตรงนี้นะครับอ่าก็ ผมรู้สึกแบบเขาเรียกอะไรนะคิดว่าจะเป็นการเอ่อเลือกตีนะมันกลายเป็นว่าโหมดนี้นะครับกลายเป็นว่าในส่วนของระบบเกมนะครับจะเป็นคนเลือกนะครับแล้วก็เอาทีมของเราเนี่ยไปต่อสู้เนาะนะครับเองนะแต่เรามีการจัดทีมจัดขบวนได้ตอนที่เริ่มบิดนะผมไม่แน่ใจว่ายังไงนะแต่ว่ายังไงแล้วแต่เนี่ยนะครับไม่มีนะเซิร์ฟสี่สิบแปดนะก็คงต้องรอในวันจันทร์ไปนะโอเคนะสำหรับกิจกรรมนี้นะ นะครับแต่แน่นอนนะ สำหรับคู่แข่งของเรานะครับก็คือคุณแท็บแซดนะบอกได้เลยนะครับค่าพลังคุณแท็บแซดนะสุดยอดนะ โหนะแบบโหแบบสุดสุดยอดเกินเบอร์มากนะค่าพลังของเขาคือสามสิบเอ็ดล้านนะ ห่างจากเรามากๆเลยนะครับแต่ไงก็แล้วแต่เดี๋ยววันเดี๋ยววันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวคุณอาร์ตนะครับเขาจะจัดในส่วนของแฟชั่นนะให้ตันนะนะตอนนี้นะแฟชั่นนะของ เอ่อสุมาอี้เนาะนะฮะตรงนี้ ก็อยู่ที่ห้าดาวเท่านั้นนะนะแต่ว่าบอกได้เลยนะแฟชั่นเนี่ยนะครับ โดยเกมทั่วไปนะครับแฟชั่นเนี่ยนะครับจะเพิ่มเฉพาะตัวที่เราใส่ใช่ไหมครับแต่เกมนี้เนี่ยไม่เหมือนเกมอื่นนะครับนั่นก็คือว่าแฟชั่นเนี่ยมันจะเพิ่มนะครับในส่วนของอะไรครับค่า เอ็กซ์ พี พื้นฐานนะครับค่า Attack พื้นฐานเนี่ยให้กับ ทั้งทีมนะครับผมเน้นย้ำว่าทั้งทีมนะไม่ใช่ตัว สำหรับเฉพาะใส่เท่านั้นที่ใส่ในชุดนี้เท่านั้นนะครับมันจะเพิ่ม ค่าพลังของทีมมากๆเลยนะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ย ในหกดาวเจ็ดดาวแปดดาวเก้าดาวเนี่ยนะครับสิบเอ็ดดาวไปถึงตรงนี้นะครับก็จะเพิ่มถึงนะมันจะเพิ่มห้า ห้า ห้าเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะไม่ว่าจะเป็น เอ่อเลือดนะครับหรือพลังโจมตีนะครับก็จะเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทั้งทีมนะไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะครับนั่นหมายความว่าการทำชุดแฟชั่นนะครับให้สิบเอ็ดดาวเนี่ยจะเพิ่มค่าพลังอย่างมหาศาลเลยนะครับให้กับทีมนะนะครับคิดง่ายๆนะครับก็ตอนนี้คือ ไอ ดี คุณอาร์ตคือสิบเจ็ดล้านใช่ไหมครับถ้าหากอัพไปเนี่ยเผลอๆเหมือนกับแตะยี่สิบล้านเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะแล้วก็สำหรับในส่วนของ ตัวละครนะครับที่เราอัพระดับขึ้นมานะครับนั่นก็คือสุมาอี้เนาะเมื่อวานนะครับก็สิบเก้าดาวอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะเราเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะนั่นก็คือเป็นยี่สิบดาวนะครับยี่สิบดาวเนาะนะต่อมาเนี่ยอีกไม่นานเนาะนะอีกอีกไม่นานก็จะไปขึ้นสู่ระดับที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับตรงนี้นะโอ้โหนะก็อีกอึดใจเดียวนะนะพรุ่งนี้น่าจะทำเรียบร้อยนะครับสำหรับสุมาอี้นะเป็นยี่สิบเอ็ดดาวนะแล้วก็อาจจะพุ่งไปเลยนะนะครับพุ่งไปหลายๆดาวนะครับตรงนี้นะนะเพราะว่าเอ่อกิจกรรมนะในส่วนของเรื่องนี้นะกิจกรรมอันนี้นะครับกิจกรรมในส่วนของเอ่องานฉลองเปิดเซิร์ฟนะครับก็เอ่อผมไม่แน่ใจอยู่ตรงไหนเนี่ยนะฮะ เอ่อที่แรกที่แรกนะมันจะมีอันนี้ให้นะ เดี๋ยวก่อนนะ เอ่อ นี่ครับมันจะมีอันนี้เนาะนี่นะครับนี่หินปลุกขุนพลเทพนะครับสามารถที่จะปลดได้นะมีหินอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับที่ปลดในส่วนของยี่สิบเอ็ดดาวเนาะนะนะครับตอนแรกนะ อ่าหินเนี้ยมันจะมาประมาณสิบเจ็ดวันเนาะเริ่มต้นเซิร์ฟปุ๊บนะนี่วันที่แปดเนาะก็อีกเก้าวันเนาะกว่าหินนี้จะมานะแต่ว่ากิจกรรมเอ่อฉลองเปิดเซิร์ฟนะอ่ามาให้แลกด้วยนะครับโอ้นะก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรครับสามารถที่จะเพิ่มในส่วนตรงนี้ขึ้นไปได้อีกเลยนะครับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าหากว่ามีวัตถุดิบเพียงพอนะครับก็สามารถที่จะเพิ่มขั้นไปได้นะในส่วนตรงนี้นะ อ่า ก็สำหรับวันนี้เราจะมาเก็บตกนะครับเอ่อเอ่อทั่วๆไปนะแต่วันนี้นะสำหรับการดัดเติมเงินนี่นะครับคุณอาร์ตยังไม่ได้เติมนะเดี๋ยวอาจจะมีการอัปเดตนะอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับหรือว่าพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าแน่ๆเลยนะครับเดี๋ยวจะทำนะในส่วนของการเอ่อในส่วนของ skin นะหรือแฟชั่นนะครับให้ได้สิบเอ็ดดาวเนาะค่าพลังเราน่าจะพุ่งปี๊ดทีเดียวนะนะครับอาจจะเป็นเกือบสามสิบ สามสิบล้านก็ได้เนาะใครจะรู้นะครับก็สำหรับภารกิจเนาะเรายังไม่ลงนะเราก็ลงให้เรียบร้อยนะครับนี่ท้าทายนะท้าทายกิลไปนะครับนี่ออกรบนะ เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันแล้วกันเนาะนะฮะ จริงๆวันนี้ผมว่าตอนแรกจะเหมือนกับมาตะลุยเนาะนะครับตีเหมือนกับข้ามเซิร์ฟนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือยังไม่มีนะ ยังไม่มีให้เรานะ ได้ไปตีนะครับตอนนี้เขาคงแบบประมาณแค่เซิร์ฟสี่สิบแปดถึงสี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ดนะครับตรงนี้เนาะเราก็เรื่อยๆนะมานะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ เราก็เล่นเล่นไปนะเรื่อยๆของเราไปนะครับอืม ปฏิญาณกิวนะครับ อ่านะครับ นี่นะสุอาสุมาอีตัวเดียวอยู่นะนะครับตอนนี้นะครับยี่สิบดาวแล้วเนาะ อ่าเรียบร้อยนะครับ สนามฝึกยังไม่ลงนะผมคิดว่าเอ่อเย็นวันนี้นะน่าจะมีการอัปเดตค่าพลังอีกนิดนึงนะครับในส่วนตรงนี้นะก็จะไปในส่วนตรงนี้ได้นะก็ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นนะยังไม่ได้กวาดล้างอะไรนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าค่าพลังมันเพิ่มขึ้นนะน่าจะตีด่านพวกนี้ได้นะครับแล้วก็พิทักษ์เมืองอะไรอย่างนี้นะ ไปแล้วเนาะแล้วก็ พิชิตนะเรียบร้อยนะวันพรุ่งนี้ถึงเปิดนะครับแล้วก็ปราบมังกรนะ เดี๋ยวมาลองปราบดูนะว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ โอเคไปต่อนะครับ อ่าเรียบร้อยไม่เป็นไรครับ ก็เขาเรียกอะไรนะ ไหวเท่าไหร่ก็ไปเท่านั้นแหละนะฮะสำหรับการเล่นเนี่ยนะครับ แล้วก็สำรวจเมืองนะครับตอนนี้แนะนำไปแล้วเนาะ อ่าได้มาห้าร้อยนะครับตรงนี้นะ เอาไปปล้นนะไปปล้นคนอื่นเขานะ อ้าวเราแพ้นะฮะ <laughs> เราแพ้เขานะ โอ้เราแพ้คุณโรนินเหรอเนี่ยนะฮะ อ๋อเราไม่ได้ใส่นะ <laughs> เราไม่ได้ใส่นะครับเราลงทับด่วนก็ได้นะฮะ เราไม่ได้ใส่แบบ full team นะอุ้ยแต่คุณโรนินเขาสิบสองล้านแล้วนะครับตรงนี้นะ เดี๋ยวขอปรับดีกว่านะขอปรับนิดนึงนะ อ่าเมื่อกี้เราไม่ได้แบบเขาเลยนะยังไม่ได้เหมือนกับกดไปแบบ เอาตัวที่แบบเราไม่เล่นนะไปใส่เนาะ สุมาอี้เราก็ไม่ได้ใส่นะก็ทำให้แพ้ก็ไม่แปลกครับ สำหรับคุณโรนินนะครับเขาเล่นในส่วนของคุณเช็คเนาะนะฮะคุณเช็คเขาน่าจะโหดทีเดียวนะตอนนี้รู้สึกจะ สิบเก้าดาวแล้วนะนะฮะ นี่ฮะโป้ของเราเนาะฟัน โอ้โหนะฮะเรียบร้อยนะ ซุนเช็คเรียบร้อยนะครับก็คือโดนไป สามล้านแปดนะฮะ นี่ครับตีเกือบล้านเลยเนาะ นะเป็นล้านนะ โอ้โหนะฮะ เราปล้นหมดนะ ขอปล้นหน่อยละกันนะนะฮะ โอเคเรียบร้อยนะพอปล้นหมดเรียบร้อยนะครับเราก็เอ่อมีป้ายเนาะเอ่อรับด่วนรับด่วนมานะครับโอ้โหได้ หนึ่งหมื่นสามพันเลยนะนะครับแล้วก็เรามาอัพอันนี้เนาะ นี่เราอัพอันนี้มาเป็นสีแดงนะเพิ่มมาค่าพลังมาสามหมื่นนะครับ นี่นะครับแล้วเราก็อัพอันอื่นบ้างนะ นะครับให้เท่าๆกันนะครับ อ่าถ้าสองร้อยเป็นคุณภาพลุงใช่ไหม แต่ผมกำลังมองว่านะตรงนี้เนี่ยอ๋ออันนี้ไงที่เขาเรียกนะตีข้ามเซิร์ฟจะได้หินนี้มานะครับเพิ่มตรงนี้มาด้วยนะตรงนี้ครับ นี่อัพเลเวลต่อเนื่องไปเลยเนาะ อ่าให้ถึกขึ้นนะ เดี๋ยวเพิ่มนี้เป็นเวลร้อยนะครับ ให้ถึกขึ้นนะอ่านะครับ ในส่วนของเลือดนะครับจำเป็นจริงๆนะ นะครับ อันนี้เราก็คราฟในส่วนของนี่ก็ได้นะ วุ้ยวุ้ยนะ พอเล่นในเราเล่นในส่วนอะไรครับ เราเล่นในส่วนของซูมาอี้เนาะซึ่งเป็นวุ้ยนะฮะ โอเคครับ ขุนพลทั้งหมดนะฮะ ร้อย ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเลยนะนะฮะ เออเดี๋ยวผม ขอไปใส่นี่แล้วกันเนาะนี่นี่ฮะใส่ไม่ได้เนาะใส่เหมือนกันได้ก็เพิ่มขึ้นมาสิครับ นี่ล้างไปเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ เรียบร้อยนะ พัฒนาไปพัฒนานะฮะ พัฒนาวุ้ยไปเป็นสี่แล้วนะ ค่าพลังนะครับ ตรงนี้เนาะ นี่ครับ เพิ่มพลังไปอีกห้าหมื่นเก้านะฮะ นี่ครับพัฒนาไปนะครับ คือเราเน้นในส่วนของซูมาอี้นะครับ ก็เราก็เน้นๆไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ อุปกรณ์นะ นี่อาจจะเพิ่มในส่วนของค่าพลังเราเยอะทีเดียวเนาะ <laughs> แมวนะ เพิ่มแค่ร้อยกว่านะครับ เดี๋ยวมาเพิ่มอีกเนาะเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เงินเราก็มีแล้วเนาะ เงินเอ่อในทองนะเราก็มีแล้วนะ ในส่วนตรงนี้นะ อ่าฝึกฝนของผมข้ามไปก่อนแล้วกันนะสำหรับฝึกฝนนะ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะครับ ตรงนี้ รับผลตอบแทนนะครับ ตอนนี้เลเวลหกสิบเจ็ดนะครับ กิจกรรม จำกัดเวลาเนี่ยครับ นี่ตกปลาตกปลาเนาะ อ๋อ นี่ไงตกปลาเนาะ มีการตกปลาด้วยนะครับ อ๋อ มันต้องมีไอ้ตัวนี้ด้วยเนาะ นี่นะครับเหยื่อตกปลาเนาะ อีกด้วยนะครับ ภารกิจ อ่า เรียบร้อยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ รับด่วนนะครับ มาดูร้านค้ากันหน่อยนะ อ่า ต้อง อันนี้สำคัญเนาะ นะ เราก็รีมาแล้วก็มาซื้อนะครับ นี่นะครับ รีเก็บไว้เนาะ อันนี้ครับ ได้ใช้แน่นอนนะครับ นี่ครับ เก็บไปเนาะ เก็บไปเรื่อยนะครับ คือซื้อเนี่ยก็คือยกเว้นนะ พันอันเนาะ มันเสียต้องพันห้านะครับ ไม่คุ้มเท่าไหร่เนาะ ครับก็เก็บไปนะ สะสมไปเรื่อยนะครับ แต่ส่วนใหญ่พอเวลารีแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาเนาะ นี่ครับ หมดแล้วนะครับ เราก็มาดูปลาซะหน่อยเนาะนะฮะ ไม่มีปลาแดงเลยนะครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยเนาะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ตอนแรกผมคิดว่าถ้ามีข้ามเซิร์ฟเนี่ยก็สามารถเลือกตีได้นะ แต่ตอนนี้ระบบมันเป็นคนทำเนาะ เหมือนกับเราเอ่อบิดหรืออะไรสักอย่างนะ เวลาที่มันตีเนาะ เป็นช่วงเวลาของมันเนาะ สามารถที่จะไปเขาเรียกนะ ลงฝั่งไหนนะ เราก็ถ้าหากเราชนะปุ๊บเราก็ได้ของไอเทมไปนะครับ ก็โอเคน่าเสียดายเนาะ นะครับ นะครับ ที่แบบเราไม่ได้ไปเล่นเนาะ ไม่เล่นเองนะครับ นี่นะฮะ คงต้องรอวันจันทร์แหละนะฮะ สำหรับเซิร์ฟ สี่สิบแปด นะ สำหรับกิจกรรมนี้มันคงเขาเรียกนะ สำหรับในส่วนของเซิร์ฟ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด เนี่ยนะฮะ แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะ เพราะว่าวันนี้นะครับเซิร์ฟเราเพิ่งเอ่อวันที่แปดเนาะนะ แต่เซิร์ฟเอ่อ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับ ก็วันที่แปดผ่านไปแล้วเนาะ วันนี้วันที่เก้าของเขานะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะที่ผมคิดนะ เดี๋ยววันที่จันทร์เนี่ยวันจันทร์น่าจะเอ่อเจอกันนะ เจอกันนะครับ แล้วก็สำหรับหนทางสู่แชมป์นี่นะครับ ก็หลากหลายนะนะครับ หลากหลายนะครับ ที่ใครจะเป็นแชมป์ได้เนาะครับ ตรงนี้นะ อ่า นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันที่แปดนะของเซิร์ฟ สี่สิบแปด Arthur V God นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ